สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนนท์ชัยรถดั้มครับผม โอ้โอ้ ค่อนข้างสิหยาบครับมือนี่ กลับมาเล่นงานอยู่บ้านเจ้าของครับ หลังจากที่ไปบ้านแพง เจอพายุ เล่นงาน บ่ได้แล่นงานพอเดียวครับผม ก็เลยกลับมา กลับมาวันนี้ครับ บายบาย แล่นบ่ไกลครับผม ไปกลับน่าสิโลกว่านี่ล่ะ โลเอ็ดโลสองนะ ของพี่คือเส้นทางครับผม มันเป็นหน้าดินทรายครับ นี่ครับผม ต้องเลยค่อยๆไหลไปครับ ไปเร่ง เร่งใส่บ่ได้ เพราะนั้นเดาทราย แต่ดีแน่ที่ว่าไอ้ฝนตกใส่มื้อสองมื้อพอให้ทรายมันเปียก พอได้แล่นครับ คันทรายแห้งนี่ก็ยากยากครับ ฝุ่นก็หลาย มาบ่ถูกร่องเดาแงบๆๆๆ เพิ่นมาเอาเทื่อหนึ่งแล้วมั้งครับนี่ อยู่นี่ งวดก่อน แต่ว่าเที่ยวก่อนผมบ่ได้มานำเพิ่นครับ ไอ้ ได้ยินว่าเที่ยวก่อนน่ะมาว่าสิแล่นได้ก็เกือบบ่ายแล้วครับ ได้ข่าวว่าทางอาการหนัก หม้องออกสิออกไปทางนี้ครับผม ว่าออกก็ทางนี้บ่ได้ล่ะ รถหนักน่าสิลำบาก โซนนี้เป็นทรายครับ หม้องเทก็ทราย หม้องเอาก็ทราย ล้อบ่ค่อยจัดน่าสิบ่ลำบากพอเราได้ครับผม ให้นั่นมันเอาเพิ่นเอาไปถมทางครับทาง ทางหม้องนี้ครับ เพราะไอ้ได้เฮ็ดทางก่อนจะได้แล่นว่าซั่นมื้อนั้นมื้อมื้อผมไปหนองคายบางอาทิตย์ก่อน ชะ มาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเส้นทาง ชะ ไปครับผม หม้องบิดโตนี่ก็เริ่มฟูแล้วครับทรายก็ได้ นี่แหละครับเส้นทางที่ว่าเอาทรายมาถมเอาดินมาถม เป็นดินทาม มาใครแน่ครับเห็นบ่ทางข้างมันเป็นทรายเบิดบ่แล่นก็บ่ได้ว่าซั่นมื้อนั้นน่ะ อันนี้ไคแน่ครับผม เชี่ย จักสิตกเที่ยวละเท่าไหร่แล้วครับนี่ วิ่งส่ำนี้ ยังบ่รู้ราคาอยู่ แต่ว่าเพิ่นเอาหลายอยู่มั้งครับนี่ คิดว่าน่า น่าสิมีสองสามแปลงครับ อยู่นี่ ซ้ายมือนี่ก็แม่นครับหม้องป่าปาล์ม อ้ายเลามาม้างป่าปาล์มออกวานนี้ ครับ เอ่อ คันสิแม่นอีกก็หม้องนี้ครับนี่ นี่ก่อนฮอดแปลงเราเนี่ย อ้ายก็มาเคลียร์วานนี้ ประมาณเกือบสามร้อยล่ะ ได้ยินนายหน้าว่าครับ คันบ่กว่าหั้น แปลงนี้เพิ่นก็เอาร้อยรถครับ ถอยเข้าไปนี่ ได้ปูทางเข้ามาซะก่อนครับผม ว่าเป็นทราย เชี่ย เอาสิถอย ถอยเททางขอบครับ แล้วจั่งสิยับกลาง นี่ครับ เอาเขียนลักนี่ก่อนครับเห็นพับลักน้อยๆ ถมไปทีละหน่อยครับผมมันว่า งบบ่ค่อยมี ซันเดย์เจ้าของนาแล้ววะ เอาแต่เพียงนี่ล่ะหม้องดิน ออกมาหาหนทาง นี่ครับอีกหม้องหนึ่งหม้องที่ว่าสิถม เดี๋ยวเพิ่นรื้อไว้ซื่อๆ ก็นี่ครับที่แน่ๆหม้องเนี้ยสิได้ถมอีกแน่นอนแล้วล่ะ อาจสิปูขึ้นอีกแล้วครับเพราะว่ามันต่ำ ร้านคาเฟ่ครับผม อ่าฮอดแล้วครับผม เขาบ่อดินแล้ว คราวเดียวครับผม แล่นสองคัน <coughs> ว่าอีกคันหนึ่ง ไปงานดองครับ ของผมมีคันหนึ่ง ให้แล่นกันสองคัน ระยะนี้สามคันพอดีครับ พอดีครับได้ทรายมาให้ลูกเล่นทรายนะ ละเอียดละเอียดแบบนี้ เอาทรายเล่น ประมาณนี้ครับผมคลิปมื้อนี้บ่มีอิหยังมากมาย มาถ่ายให้เบิ่งละ สถานการณ์หลังจากฝนหยุดตก ฝนตกไปสองมื้อ ไปงานแล้วครับ ออกมาทำงานแล้วครับผม เอ้ย อ๋อ ตักใส่เลยทันเลย โอเค อยู่กับอีห้างคือเก่าครับหลังจากที่ ซ่อมเฟืองสวิงไป เบิดสองหมื่นกว่าบาท กลับมาซ่าแล้วครับผม อีเฒ่าเรา รู้สึกว่าสิบ่อยซะเหลือเกินปีนี้ โอเคครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปของผมเลยเด้อครับผมเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนผม สวัสดีครับ